ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไร เพราะว่าใช้แพ็กเกจอย่างดีอ่ะแต่ว่าความแรงไปไม่ถึงไง ความแรงไปไม่ถึงเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้เสาสัญญาณนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคนที่แชร์นะครับใช้มือถือนะครับในการแชร์สัญญาณ Wi-Fi นะครับให้อุปกรณ์ต่างๆนะครับเพราะอะไรเพราะผมไม่ได้ติดอ่าอินเทอร์เน็ตแบบว่า เอ ดี เอส แอล หรือว่า Fiber Optic นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็แรงพอสมควรนะครับใช้ดู YouTube ได้เลยทีเดียว หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยนะครับโปรโมชั่นของเจ้าตัวนี้ แต่เรามาดูกันนะครับว่าปัญหาของมันคืออะไรเห็นไหมฮะ นี่ครับสัญญาณ สี่ จี เห็นไหมครับอ่อนมากครับผมไม่มีสักขีดเลยเรามาดูความเร็วกันนะว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะ เราเริ่ม refresh ก่อนแล้วกัน ดูนะครับว่าสัญญาณอ่อนขนาดนี้เราจะแก้ไขยังไงวิธีแก้ไขนะครับผม แน่นอนต้องแก้ไขได้นะครับผม เรามาดู นะนี่คือสัญญาณระดับนี้โอ้โหดู YouTube ยังกระตุกเลยครับผมแต่ไม่ต้องเปิดให้ดูหรอกแค่บอกก็พอแล้วนะเรามา test ความแรงดู นะ บอกให้เก็บนะครับ go no limit นะผมดีแท็กอ่าไม่ได้ไว้นะสุดท้ายก็มีนะผมนี่อ่ะดูแค่ดาวน์โหลดก็พอ เฉลี่ย ห้าจุดสาม ศูนย์จุดเจ็ด อ่าเอาให้เจ็ดเลยแล้วกัน เรามาดูนะว่าเราจะแก้ไขยังไงเจ้านี่ซึ่งผมใช้โน้ตบุ๊กนะซึ่งมันช้ามาก เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขวิธีแก้ไขก็คือ นี่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับอุปกรณ์ในการแก้ไขนั่นก็เป็นเจ้ากระมังนะครับครอบด้วยฟอยล์ นะครับผม เจ้ากระมังครอบด้วยฟอยล์ แล้วก็หันหน้าไปทางเสา เสาที่ส่งสัญญาณนะครับ เสาดีแท็กอ่าแล้วก็เอาอันนี้รองไว้เพื่ออะไร นะครับเพื่อที่จะเอามือถือนี่นะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาดูสัญญาณกัน อือหือเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาสามขีดเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูความแรงกันนะครับว่าในคอมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับกลับมาดูที่เครื่องคอมคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการแชร์อินเทอร์เน็ตมามาดูนะว่าความแรงมันได้เท่าไหร่ refresh ก่อนนะ หลังจากการใช้อุปกรณ์ที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ก็ใช้แค่กระมังนะครับแล้วก็เอาฟอยล์มาหุ้มแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปโค้งๆคล้ายๆจานดาวเทียมนะครับแล้วโทรศัพท์วางข้างหน้านะครับผมอ่ะเริ่มทดสอบกันเลย จากการที่ใช้อุปกรณ์ ฟอยล์กระมังดัดแปลงเมื่อกี้ความแรงพุ่งขึ้นมา พุ่งขึ้นมาจน สี่สิบเลยทีเดียว สามสิบห้าเลยแล้วกัน พุ่งมาจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้อ่ะได้เจ็ด ถือว่าแรงมากครับแรงกว่าเดิมเยอะนะครับผม ซึ่งใครที่สัญญาณอับสัญญาณเนี่ยสมควรที่จะทำอย่างยิ่งนะครับผม อ่าเห็นไหมดาวน์โหลด สามสิบแปดนะครับเฉลี่ยสุดยอดเลยครับผมครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการดูการดูการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือดู YouTube เลยกันนะตรงนี้ผมก็ต่อกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะ Wi-Fi นะครับผม ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าใช้แพ็กเกจอย่างดีอ่ะแต่ว่าความแรงไปไม่ถึงไงความแรงไปไม่ถึงเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้อยู่ใกล้เสาสัญญาณนะครับผม นี่เราก็แก้ไขไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ นะครับหกสิบ เฟรม per sec หกสิบ พี เลยค่อนข้างชัดนะครับผม อ่าดูนะ อืม แล้วก็ไอตัววิ่งนี่ก็วิ่งนำมาริ้วเลยนะครับผมคือใช้ได้ครับความแรง สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้ครับขอบคุณครับ